อุปกรณ์ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ไม่ใช่อาวุธยุทโธปกรณ์แต่อย่างใดฮะ <laughs> ต้องบอกว่าเป็นอุปกรณ์ที่เป็นเบื้องหลังของระบบภาพที่ท่านอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าไม่ใช่เรื่องไกลตัวเนอะพี่นัทเนอะนะมาเริ่มกันเลยพี่
ใช่ครับ ได้ครับ
ทั้งหมดนี้เราเรียกว่าอะไรทั้งหมดนี้
ทั้งหมดนี้เขาเรียกว่า เอ วี System
เราจะเริ่มกันที่อุปกรณ์อะไรดี
เราเริ่มที่ตัวขยายสัญญาณภาพก่อนคือตัวนี้ตัวนี้ฮะ
อันไหนอะ
extender
Extender
ใช่ คู่นี้เลย
Extender คืออะไรอะ
extender มันเป็นตัวอุปกรณ์ขยายสัญญาณภาพ
ท่านผู้ชมพูดให้ง่ายกว่านี้เลยนะ เจ้าสองกล่องเนี่ยมันทำหน้าที่แทนสาย เอช ดี เอ็ม ไอ พูดงี้ได้ไหม
ครับผม ได้ครับเพราะว่าสาย
เออ
เอช ดี เอ็ม ไอ เดิมเนี่ยโดยปกติจะยาวอยู่ที่
ครับ
สิบห้า เมตร
เต็มที่หาซื้อได้แค่นั้นอ่ะ
เต็มที่ใช่ครับ ก็คือสุด
ยี่สิบ เมตรอาจจะแขนล้าได้
เริ่มใช่ครับ เริ่มเริ่มเริ่มจะหนักแล้วก็ใหญ่ด้วยนะครับ
แล้วก็ส่งสัญญาณไม่ไหวภาพมามาดับดับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เจ้าสิ่งนี้เลยทำหน้าที่เป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นั่นเอง
ใช่ครับผม
นะฮะ ยังไงพี่สั้นๆเลย
ด้วย ด้วยระบบของ extender ก็คือเราจะส่งภาพทั้งหมดเนี่ยผ่านสายแลนนะครับ
ครับ
ซึ่งเขาจะมีรูแลนให้นะครับ
อืม อืมผมถือให้ นี่ช่องแลน
ได้ครับผม ช่องแลนให้นะครับ
อืม
โดยตัว extender นะครับ มีทั้งตัวรับและตัวส่ง ตัว transmit ส่งไปให้ตัว receive ผ่านช่องแลนตัวนี้ แล้วค่อยเอาออกเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ อีกทีนึง
แล้วเห็นบอกว่าตัวเนี้ยเป็นระบบที่บอกว่า พี โอ ซี ใช่ป่ะ
ใช่ครับ เป็น power on cable ก็คือตัวใดตัวหนึ่งนะครับ มีการใช้อะแดปเตอร์ อีกฝั่งหนึ่งไม่ต้องเลย
นึกภาพนะ เหมือนท่านเนี่ยไปสัมมนาใช่ไหม
อืม ครับผม
แล้วต้องไป present ที่ห้องประชุมที่โรงแรมที่เราไปพักใช่ไหม ปรากฏว่าจอนู่นนู่นจออยู่นู่น
ใช่ครับ ไกลเลย
อยู่นู่นยี่สิบสามสิบ
ใช่
เมตร เรานั่งอยู่ท้ายห้องที่เป็น control room
ใช่ ใช่ ใช่
นะฮะ เราจะ present สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ที่ไหนจะไปถึงอ่ะโปรเจคเตอร์อยู่นู่นอ่ะ
ใช่ ใช่ครับผมใช่
ใช่ไหมฮะ เราจะต้องใช้อุปกรณ์ตัวนี้แหละ เราจะเอาสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ของเราเนี่ยนะฮะ จากคอมพิวเตอร์ของเราใช่ไหม คอมพิวเตอร์ไปเสียบปุ๊บเข้าที่ transmit
ใช่ครับ ตัวที่ transmit
นะฮะ แล้วก็ออกมาเป็นสายแลนวิ่งสายแลนไปเลย ได้ยาวสูงสุดถึงเท่าไหร่
ถึง หนึ่งร้อย เมตรเลยครับผม
โอ้หนึ่งร้อยเมตรแล้วท่านผู้ชมนะ
ครับ
ภาพไปได้เป็น โฟร์ เค ไปเป็น Full High Def ตามสเปคที่ระบุไว้
ใช่ตามสเปค
ร้อยเมตรนี่รู้สึกจะเป็น Full High Def
ใช่ครับ ร้อยเมตร
ถ้าเป็นโฟร์ เค ได้สูงสุดเท่าไหร่
เจ็ดสิบ เมตรครับผม
เนี่ยจากคอมพิวเตอร์ของเรา
ครับ
เสียบเข้าไปจุดนี้ออกไปเป็นแลนวิ่งไปที่ปลายทางที่โปรเจคเตอร์ที่แขวนอยู่บนเพดาน
ครับ ใช่
ที่หน้าห้องประชุมท่านผู้ชม
ใช่ครับ
ออกมาจากแลนเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ไปเข้าที่โปรเจคเตอร์
ใช่
เรียบร้อย
ซึ่งเราก็จะมีแบบ wall plate ให้ด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นตัว
นี่
transmit ตัวนี้จะเป็นตัว receive
แบบติดตั้งนั่นเอง
ครับผม แต่ติดตั้งยึดผนังเข้าไป
ถูกต้องท่านผู้ชมมีให้เลือก
ครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของตัว extender
ฟืบครับต่อมาฮะ
splitter นะครับ หรือหรือเราเรียกกันว่าตัวกระจายสัญญาณภาพ
splitter ท่านผู้ชมสิ่งนี้ผมเรียกมันว่าปลั๊กสามตาของ เอช ดี เอ็ม ไอเห็นไหมเข้าหนึ่งเหมือนเสียบปลั๊กออกได้ทั้งหมด
เออ สี่
สี่เอาเนี่ย
ใช่ครับผม
เออพี่นัทอธิบายเพิ่มหน่อยมีอะไรพิเศษไหม
ได้ครับ ตรงแยกสี่เอานี้เราจะเห็นว่ามันจะมี
อืม
Audio out แยกมาให้ต่างหาก
อ๋อ แยกเสียงให้ด้วยนะ
ใช่ครับซึ่งถ้าเกิดว่าต้องการให้เสียงเนี่ยมันไปเข้าอยู่ในห้องนั้นๆเนี่ยก็คือสามารถแยกเสียงออกมาได้
อืมอืม ออกไปเข้า mix อะไรอย่างเงี้ยเนาะไปบันทึก record อะไรเงี้ย
ใช่ครับถูกต้องถูกต้องครับ
ด้านหน้าหน้าตาเรียบง่าย
ใช่ครับ แต่จะเห็นสังเกตตรงแดงๆตรงนี้ฮะ
อ่ะเห็นไหมเห็นไหม
ตัวนี้จะเป็นตัว Dip Switch นะครับ
ครับผม
ซึ่ง Dip Switch ตรงนี้ครับ มันจะมาล้อกับตัวด้านหลัง เป็นตัวปรับ resolution หรือความละเอียดของภาพนั่นเองใช่ครับ
ความหมายของ dip switch
ใช่ครับผม
ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมเข้าใจง่ายๆฟืบตัวต่อมาครับนี่เสิร์ฟถึงที่เลย
ใช่ใช่ครับผม ครับผม
อันนี้ก็คืออะไรฮะสี่เสาเทเวศนี้
อ่าไม่ใช่ครับหนวดกุ้งฮะ
รู้ไวเลย
ตัวนี้จะเป็นตัว wireless presentation ครับผม
อ่าทำหน้าที่อะไรครับ
เป็นตัวแชร์ภาพแบบไร้สายนั่นเอง
พูดให้ง่ายกว่านั้นท่านผู้ชมเราสามารถที่จะส่งภาพของเราจากอุปกรณ์ของเราไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กนะปกติเราจะคือส่งภาพขึ้นทีวีขึ้นโปรเจคเตอร์ต้องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ใช่ไหม
ใช่ใช่
คราวนี้ไม่ต้องเราส่งภาพแบบไร้สายมาเชื่อมกับกล่องนี้
ใช่ครับถูกต้อง
แล้วกล่องนี้จะต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ แวบไปขึ้นทีวีขึ้นโปรเจคเตอร์
ใช่ครับ
เส้นเดียว
เส้นเดียว
ไฮไลท์ของมันคืออะไรบ้าง
ตัวนี้ก็คือสามารถแชร์ภาพได้สูงสุดถึง สี่ device ต่อหนึ่งหน้าจอเลย
อืมก็คือแบ่งเป็น quarter คือเหมือนสี่ภาพเลยในหนึ่งจอความละเอียดเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ ความละเอียดจริงๆตัวของเขาเนี่ย เอช ดี เอ็ม ไอ out เขาบอกไว้อยู่แล้วว่าของเขาเป็น โฟร์ เค ถ้าเป็นของ iOS ที่เป็น AirPlay เนี่ยเราได้สูงสุดถึง
อืม
โฟร์ เค เลย
อ๋อถ้าเกิดเป็น Android อ่ะ
ถ้าเป็น Android จะต้องมีการติดตั้งแอปพลิเคชัน ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี
และเห็นว่าตัวนี้นะท่านผู้ชมนะเขายังคงมีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ in เห็นไหมฮะ
ใช่ครับผม
เพื่อที่จะรองรับนะฮะใครที่ต้องการใช้สายสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ นะเพื่อจุดประสงค์เพื่อความสะดวกอะไรของเขาเนี่ย
ใช่
นะครับหรือวายสายอะไรไว้แล้วนะฮะเพื่อทดแทนช่อง
ครับผม
เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เราไปเสียบด้วย
ใช่ครับ
นะสะดวกเลยท่านผู้ชมนะ
ใช่ครับ
นี่มันมีอุปกรณ์เสริมอีกตัวหนึ่งผมเห็นเขาส่งมาให้เนี่ยเนี่ยเป็น donkey เลยเนี่ย
อ่ะอันนั้นมันลาฮะ
อะไรฮะอันนี้เรียกว่าอะไรครับ
อันนี้เขาเรียก dongle ครับผม dongle
มีไว้ทำไมอ่ะ
อ่าตัวนี้ก็คือเอาไว้ใช้สำหรับในกรณีที่เราต้องการใช้งานกับ
ชึบ
พี ซี หรือแล็ปท็อปหรือโน้ตบุ๊กเราเนี่ยแหละฮะ ส่งภาพแบบไร้สาย
ก็คือ พี ซี ที่บางทีแบบว่าไม่ค่อยได้ใช้ Wi-Fi ไม่มี Wi-Fi บ้างอะไรบ้างเงี้ยเหรอ
อ่า ใช่ใช่ครับผม
ใช้ผ่านตัวนี้ต้องลงโปรแกรมอะไรยุ่งยากเปล่า dongle
ไม่ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ เสียบปุ๊บใช้งาน Plug and Play ได้เลย
Plug and Play ท่านผู้ชม
ใช่ครับ
เออเขาท่าไหมเอาไปไว้ในห้องประชุมเห็นไหม
ครับผม ใช่ครับใช้ในห้องประชุม
ไม่ต้องมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เกะกะวุ่นวายอีกต่อไป
ใช่ครับผม
และนี่ก็คือโมเดลที่ชื่อว่าอะไรฮะเนี่ย
อ่าตัวนี้จะเป็นโมเดลชื่อว่า เอส ดับเบิลยู พี หนึ่งพันหนึ่ง แล้วก็ตัว
ครับผม
dongle จะเป็น เอส ดับเบิลยู ดี สี่พันสอง เอ ครับ
ครับฟึบอันนี้คือกล่องอะไรหน้าตาคล้ายๆ Android Box
<laughs> เขาเรียกเครื่องรับส่งสัญญาณภาพผ่านระบบ Network ไอ พี
อือหือ
นะครับซึ่งเป็นตัวระบบ เอ วี โอ ไอ พี
เอ วี over ไอ พี
ใช่ตัวภาพที่จะส่งเนี่ยก็คือจะเป็นการรับส่งภาพบนระบบ
อ่ะ
Network
มันจะคล้ายๆกับตัวนี้หรือเปล่าตัวที่เป็น extender
คล้ายๆกันแต่จะไม่เหมือน Extender ถ้าเป็น Extender จะต้องทำงานคู่กันต่อตรงเข้าหากันแต่ถ้าเป็นตัวนี้ต่อผ่าน
ครับ
Network Switch หรือ Network Hub นั่นเอง ส่งภาพไปรอไว้ที่ระบบ
อืม
Network เลย
เห็นว่าเป็นระบบปิดใช่ไหมอย่างเช่นใช้ในองค์กรของเรา
ใช่ครับเป็นระบบปิด ใช่ครับ ใช้ในองค์กร
ในระบบของเราวงแลนของเรา
ใช่ครับผม ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
อ๋อหน้าตาเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม
ใช่ครับ
เราสามารถที่จะเอาภาพและเสียง
ใช่ครับ
ส่งเข้ามาผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ คือรับซอสจากภายนอก
ใช่ครับ
แปลว่าเราเอาคอมพิวเตอร์มาเสียบเครื่องเล่น player
ใช่ครับ
play source ที่เราต้องการลงไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมว่ามันก็อิสระดีนะ
ใช่ครับ มันจะอิสระกว่า
เออ นะครับผม
ใช่ฮะ
แล้วก็ออกนี่ไปเป็นสายแลน
ใช่ครับผม
แปลว่าผมส่งภาพและเสียงจากตึกผมเนี่ยชั้นหนึ่งขึ้นไปชั้นสามชั้นสี่อะไรอย่างนี้ได้อะสิ
ได้เลยสบายมาก
จะได้แบบ present ประชาสัมพันธ์คลิปวิดีโออะไรต่างๆ อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ให้ดูด้านหลังหน่อยนี่มันมีอะไรบ้างพี่
ครับผม ครับ ก็จะมีในส่วนของตัวช่อง แลน นะครับมีเอช
อืม
ดี เอ็ม ไอ in และ out นะครับ
ครับผม
ครับผม แล้วก็แยกเสียงได้นะครับ
อ่า
แยกเสียงทั้ง in และ out ได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่เรากำหนดว่าเป็น encode หรือ decode เราจะได้แยกเสียงได้ถูกนะครับผมช่อง
ครับผม
แลน ตรงนี้นะครับ
อืม
รองรับในส่วนของระบบ พี โอ อี ด้วยนะครับ หรือเป็น Power on Ethernet นะครับผมซึ่งตรงนี้จะรับจาก
อ่า อินเทอร์เน็ตครับผม
Network Switch อีกทีหนึ่งที่เป็นระบบ
อ่า
พี โอ อี เท่ากับว่าเราไม่ต้องใช้ อะแดปเตอร์ ก็ได้นะครับ ในการเปิดเครื่องตัวนี้
อืม ครับผม
นะครับ ในส่วนของโรงแรมหรือองค์กรเนี่ยจะใช้งานจะเหมาะมาก
เหมาะมาก
ใช่
คล้ายๆกับ digital signage
อ่า ใช่ครับแต่แค่ว่าตัว
นะฮะ
Digital Signage เนี่ยบางทีคือเราจะต้องมีการซื้อ license
แล้วอันเนี้ย
ไม่ต้องซื้อครับ เขามีโปรแกรมใช่ครับ
free license
มีโปรแกรมที่ไว้สำหรับควบคุมตัวนี้โดยเฉพาะเลย
อ๋อ ท่านผู้ชมก็คือมีโปรแกรมนะครับ free license ให้ใช้งานเมื่อซื้ออุปกรณ์ตัวนี้
ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
นะฮะท่านผู้ชม เวลาใช้งานมันก็ต้องมีตัวส่งและตัวรับเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แต่เห็นบอกว่าตัวเดียวทำหน้าที่เป็น encode decode ได้เลย ก็คือส่งและรับได้ตามการตั้งค่าในโปรแกรม
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับผม
เฮ้ย เข้าท่านะ
ซึ่งมันจะเป็นข้อดีตรงที่ว่าเมื่อบางทีลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะจะส่งภาพจากจุด A ไปจุด
อ่า
B
อ่า
แล้ววันหนึ่งเกิดคิดอยากจะเอาจุด
ครับ
B เป็นตัวส่งภาพจุด A เป็นตัวรับ
ครับผม
เขาจะต้องไปซื้ออีกชุดหนึ่งแต่ของเรา
ป้อนคำสั่งได้เลย
ใช่แค่ป้อนคำสั่งสลับภาพแค่นั้นเอง
และถ้าเป็นตัวนี้อะ
ตัวนี้จะเป็นแบบ wall plate ฮะยึดติดผนัง
อารมณ์แบบในโรงแรมเนี่ยเราเหมาะมากเลยนะจริงๆมหาลัยก็เหมาะนะผมว่า
ใช่ครับอย่างสมมติ ได้มหาลัยก็ได้ครับผมก็เอาไปไว้ยึดไว้สำหรับหลังทีวี
เออ อาจารย์สอนห้องนึงอ่ะกระจายไปได้หลายห้องเลยอ่ะ
ใช่ถูกต้องครับใช่ครับถูกต้องครับ
ใช่ไหม เออภาพและเสียงด้วยนะท่านผู้ชม
ใช่ครับผม
หน้าตาดูดีสะอาดสะอ้านนะ นี่แหละฮะท่านผู้ชม นี่คือระบบที่เรียกว่า เอ วี over ไอ พี จาก SOUNDVISION นั่นเองครับ พี่กล่องๆนี่คืออะไร
ทั้งหมดนี้นะครับเราจะเรียกว่าเป็นระบบสลับภาพ
ทั้งหมดนี้ อ
ก็คือเป็น switcher นั่นเอง
ืม ท่านผู้ชมเคยเล่นไหม switcher เวลาไปประชุมไปทำงานต่างๆ ถ้าเรามีอุปกรณ์
ครับ
คอมพิวเตอร์ต้องการ present อ่ะหลายๆเครื่อง
อืม
หลายๆคิวใช่ไหม
ครับผม
มันต้องมีกล่องทำหน้าที่ที่รวมภาพ แล้วก็ส่งขึ้นไปบนจอทีวีจอโปรเจคเตอร์
ใช่ ใช่ครับผม
ไหนสามตัวนี้มีทีเด็ดอะไร
ทั้งสามตัวนี้เป็นระบบสลับภาพแบบ
อ่า
seamless
seamless คืออะไรพี่
ระบบสลับภาพแบบไร้รอยต่อ
ทอเต็มผืน
หลับเต็มตื่น
โอ้โห เกือบหลับแต่กลับมาได้นะฮะ
เฮ้ยก็คือก็คือเป็นการระบบสลับภาพที่ไม่มีจอดำนั่นเอง
<laughs> ยังไงอ่ะ อ๋อ ก็คือ smooth ราบเรียบ
อ่าใช่ครับ smooth ราบเรียบนั่นเอง
ท่านผู้ชมซื้อ switcher สักตัวหนึ่งต้องดูให้ดีนะฮะ เหมือนมีมอกอะไรอย่างเงี้ย ต้องมีระบบที่เป็น seamless
ใช่ครับ
ฟึบ อ่ะ ชิ้นแรกก่อนรุ่นนี้ก่อน
ครับผม
ว่ามาเลยพี่
ตัวนี้จะเป็นตัว Switcher Seamless Multi-View เป็น Switcher ที่สามารถขึ้นภาพทั้งหมดได้ในจอเดียว
ครับ ครับ
โดยตัวนี้จะเป็นแบบ ห้า in หนึ่ง out
นี่ไงท่านผู้ชม ที่พี่นัทพูดเมื่อสักครู่ เข้าห้าอันไหนห้าหนึ่งสองสามสี่ผมเห็นสี่เอง
มี ห้า อยู่ตรงนี้ฮะ
มีไทซีด้วย
Type C ให้ครับผมครับผม
เฮ้ยถูกใจสายแม็กนะเนี่ย
ครับผม
ออกหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ ซึ่งออกหนึ่งก็คือจะมีออกแบบ
เออ
เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับและมีเสริมออกมาอีกอันหนึ่งคือ
นะครับ
out ออกเป็น ยู เอส บี
เอาไว้ทำอะไรพี่
ตัวนี้เอาไว้สำหรับเอาภาพเข้าคอมพิวเตอร์ฮะ
อ๋อ เอาไว้ conference เอาไว้ไลฟ์สดอะไรเงี้ยเหรอ
อ่าใช่ก็คือเอาภาพออกนั้นได้เลย
เอ้า อันนี้ก็คือเป็นการ์ด capture ไง
ใช่ครับ เพราะเขาเขียนไว้อยู่ฮะเป็น ยู วี ซีก็คือ
อุ้ย
ยู เอส บี Video Capture
โมเดลนี้ทำเป็นการ์ด capture ได้ท่านผู้ชม นึกภาพไม่ออกคือยังไง
ใช่
ผมจะไลฟ์สดใช่ไหมผมมีคอมเครื่องหนึ่งใช่ไหม
ครับผม
ผมเอากล้องเสียบเลยสามสี่กล้องใช่ไหมและผมก็ออกตรงเนี้ยออก ยู เอส บี นะไปเข้าคอมไง
ใช่ครับ
ไลฟ์สดเลยผ่าน โอ บี เอส ก็ได้อะไรก็ได้ Facebook ก็ได้
ได้เลย
YouTube ก็ได้
ใช่ครับถูกต้อง
เฮ้ยเจ๋ง
ครับผม
โอ้
และอย่าลืมว่าอย่างที่บอกเป็น seamless เพราะฉะนั้น seamless switch เวลาเราสลับภาพปุ๊บมันเนียนทันที
มันเนียนอะ
และข้างหน้านะครับก็จะมีในส่วนของปุ่มให้ควบคุมเรื่องของการกดว่าเราจะเอา
ครับ
source in ไหนขึ้น
อ่า
นะครับผมมีทั้งหมด ห้า in ให้แล้วปุ่มสุดท้ายจะเห็นว่ามันจะมีรูปตารางสี่เหลี่ยมอยู่
ครับผม อ่า
ตัวนี้คือตัวออกแบบ multi view
อ๋อก็ว่าอยู่ปกตินึกว่าจะมี output ที่เป็นสองช่อง
อ่า
แสดงว่าเราเรามีหนึ่ง output ท่านผู้ชมหนึ่ง output ตรงนี้ใช่ไหมหนึ่ง output ตรงเนี้ยแล้วเราก็มากดเลือกข้างหน้าว่าจะดูเป็นภาพตาม source input หรือจะดูแบบ multi view
ใช่ถูกต้องครับผม
เอ อคาถาล่ะ
และยังไม่พอนะครับ อันนี้คือเฉพาะหน้าเครื่องนะครับ
ครับ
ของเรามีรีโมทให้ด้วย
อ่าโอเค
ซึ่งรีโมทเนี่ยก็คือสามารถที่จะปรับโหมด multi view ได้ถึง แปด โหมดด้วยกัน
ฟืบอ่ะตัวที่สอง
ตัวนี้ก็เป็น switcher เหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้
อืม
in เข้า แปด
อ๋อแปด
ออก หนึ่ง นะครับ
in หนึ่ง out
ใช่เป็น แปด in หนึ่ง out แต่ฟังก์ชันเนี่ยเขาจะเป็นแค่ out เดียวที่เป็นโชว์แค่ภาพเดียว
ตามซอสที่เลือกครับ
ใช่ครับผม แล้วก็ตัว
เออ
out เนี่ยเขาก็จะยังมีช่อง audio ให้สำหรับแยกเสียง
และด้านหน้าเองก็คือกดง่ายๆแบบนี้นะเออปรับ
ใช่ครับ
source input ได้เลือก resolution ได้
ใช่ครับผม
ใช่ไหมอ่าถึง โฟร์ เค เลย
ใช่
มีปุ่ม auto ด้วยพี่คืออะไร
ถ้าเราเลือก auto นี้จะเป็นการ
อืมอืม
auto switching ก็คือเมื่อมีการเสียบ Input เข้ามา อย่างสมมติเรามี source Input หนึ่งค้างไว้อยู่
อืมอืม
แล้วเรามีการเสียบ Input source ที่สองเข้ามาปุ๊บ เขาจะสลับภาพเป็น source ที่สองให้ทันที
อืมมาครับ <laughs> ตัวสุดท้ายของคลิปนี้
ใช่ ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า Matrix Switcher
เฮ้ยมันหลบกระสุนได้ปะเนี่ย
ใช่ครับ มันทำแบบแบบ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ต่อเลยครับผม
โอเคครับผม ก็คือตัว Matrix Switch นะครับ จะเป็นเครื่องสลับภาพแบบอิสระ
ยังไงยังไง
ตัว Switcher ปกติก็คือมันมีแค่
อืม
out เดียว ถูกต้องไหมฮะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็น Matrix Switch เนี่ยเขาจะมีหลาย out ตัวนี้จะเป็น Input นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น Output
แปด in แปด out
ตัวนี้จะเป็น แปด in แปด out
เขาเรียกว่าแปดคูณแปด
ใช่ครับ แปดคูณแปดของเราจะมีทั้ง
นะครับผม
สี่คูณสี่ แล้วก็ แปดคูณแปด อันนี้เอา แปดคูณแปด
อ๋อ
มาให้ดู
เอาตัวใหญ่มาให้ดู
ใช่ครับ เอาตัวใหญ่มาให้ดู
ด้วยความที่ว่าที่เขาเรียกว่า Matrix Switcher ท่านผู้ชมคือมันไขว้ได้
ครับ ใช่ครับมัน
คือจะไขว้ยังไงได้สมมุติว่าผมมี อ่า input หนึ่งเป็นคอมพิวเตอร์ input สองเป็นกล้องแล้วกัน
ครับผม
อะไรเงี้ยผมอยากให้ input หนึ่งของผมเนี่ยออกทั้งแปด out ก็ได้
ได้เหมือนกัน
หรือจะแบ่งก็ได้ใช่ไหมว่า input หนึ่งเนี่ยผมออกช่องหนึ่งถึงสี่และ input สองออกสี่ถึงแปด
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือจะไขว้ยังไงก็ได้อิสระเลยด้วยความที่เป็น
อิสระเลย
Matrix Switcher
ใช่ครับผม
ท่านผู้ชม
แล้วก็ Matrix Switch ตัวนี้ไม่ได้มีแค่สลับภาพแบบอิสระอย่างเดียว
อืม ทำอะไรได้อีกอ่ะ
เขาทำภาพเป็น video wall ได้ด้วย
เอ้ยเกินไปแล้วจริงเหรอ
จริงครับ ก็คือพูดง่ายๆคืออย่างถ้าเป็นแปดคูณแปดเนี่ย เราก็สามารถที่จะออกเป็นวิดีโอแบบสามคูณสองได้
เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายท่านผู้ชมก่อนท่านผู้ชม video wall คืออะไรมันคือภาพที่แสดงอยู่บนทีวีหลายๆอันต่อกัน
อ่าใช่ครับ
เราเคยเห็นในห้างไหมเอาทีวีหลายๆเครื่องมาต่อกันให้จอมันใหญ่ขึ้น
ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะแล้วเจ้ากล่องเนี่ยมันทำหน้าที่ทำจ่ายสัญญาณเป็น video wall ได้
ใช่ครับ
แบบอะไรนะสามคูณสอง
สามคูณสอง
สามคูณสองก็คืออะไรทีวีสามเครื่องคูณสองแถวอ่ะแถวบนสามแถวล่างสามต่อกันฟุบ
ใช่ครับ ใช่ครับ มันก็จะออกมาเป็นหกจอ
เฮ้ย มันทำไงทำยากหรือเปล่า
ไม่ยากครับ คือตัวนี้เราสามารถที่จะเข้าไปควบคุมโปรแกรมผ่าน แลน จะเป็นการใช้งานบนเว็บเบราว์เซอร์ เราไปตั้งค่าตรงนั้นได้เลย ง่ายๆ ไม่ยาก อย่างสมมุติว่าถ้าเราต้องการที่จะให้ อ่า output ไหนไปออกจอที่เท่าไหร่
ครับ ครับ
ก็สามารถกำหนดได้เลยครับผม
ก็คือตั้งค่าได้เลย
ตั้งค่าได้เลย อย่างสมมติว่ามันเรียง สาม คอลัมน์ สอง แถวนะครับผม
ครับ
เราอาจจะเอาตัวแรกเป็นจอที่ อ่า output หนึ่ง output สอง output สาม output สี่
ครับ
ห้า หก เนี่ยครับ
อ่า
เราก็สามารถจัดเรียงแบบนี้ได้เลย แล้วเราก็ค่อยโยน source in source เดียวเข้าไป
คือมันอิสระเพราะมันเป็น matrix
ใช่ มันเป็น matrix ใช่
ท่านผู้ชมจะบอกว่าคือ Matrix Switcher เนี่ยมันราคามันก็ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
ถ้าพูดถึง video wall box เนี่ยคือกล่อง video wall มันก็จะอีกอุปกรณ์หนึ่งและมันก็จะแพงด้วยแต่คราวนี้อยู่ในกล่องเดียวกันแล้ว
อีก ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ให้มันอยู่ในกล่องเดียวกัน
และนี่ก็คือความสามารถของ Matrix Switcher ของทาง SOUNDVISION ครับผม
ครับผม
และนี่ก็คือทั้งหมดท่านผู้ชมเกี่ยวกับระบบภาพแน่นอนว่าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะหรือยังมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะติดต่อกันเข้ามาได้ผ่านทุกช่องทางเช่นเคยหรือท่านใดนะอยากจะให้ไปทดสอบไป demo ก็บอกได้เหมือนกันท่านผู้ชมฮะรวมไปถึงนะไปดูหน้างานออกแบบให้ด้วยนะ
ครับผม
กับและนี่ก็คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้ฮะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชมฮะแน่นอนนะครับว่าเน้นย้ำกันทุกครั้งก่อนจากซื้อเครื่องเสียงดีๆความรู้สึกดีๆมีอยู่ที่นี่ที่เดียวที่ sounddd.shop ครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ